สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต อาณาจักรโพรทิสตา อาณาจักรโพรทิสตา สิ่งมีชีวิตในอาณาจักรโพรทิสตา Kingdom Protista หรือโพรทิสต์ เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีความหลากหลายมาก และมีการค้นพบสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่อยู่ตลอดเวลา ทำให้การจำแนกโพรทิสต์ออกเป็นกลุ่มต่างๆ มีข้อจำกัดจำนวนมาก เนื่องจากการจัดหมวดหมู่ของโพรทิสต์มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เป็นปัจจุบันจำแนกโพรทิสต์ได้ 7 กลุ่ม อาณาจักรโพรทิสตา กลุ่มที่ 1 ไดโพรโมนาดิดา และพาราบาซารา เกียเดียแลมบีอา คือโปรโตซัวชนิดหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคเกียเดีย ซึ่งเป็นการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหาร ไตรโคนิมพาสปีชีส์คือโปรโตซัวชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในระบบย่อยอาหารของมดและแมลงบางชนิดโดยเฉพาะในลำไส้ของมดที่กินไม้หรือลำต้นของพืชที่มีเซลลูโลส กลุ่มที่ 2 ยูกลีโนซัว ยูกลีนาสปีชีส์คือโปรโตซัวเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มยูกลีโนอิดที่มีลักษณะผสมผสานระหว่างพืชและสัตว์ โดยมีคุณสมบัติทั้งการสังเคราะห์แสงและการเคลื่อนไหวโดยการใช้แฟลเจลลัม กลุ่มที่ 3 แอลวีโอลาตา นอกติลูกาสปีชีส์คือโปรโตซัวหรือพยาธิที่มักพบในสัตว์บางชนิด ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับโรคในสัตว์หรือมนุษย์ในบางกรณี โดยเฉพาะในระบบทางเดินอาหารหรือกระแสเลือดขึ้นอยู่กับชนิดของพยาธิ เชื้อมาลาเรียสปีชีส์คือโปรโตซัวที่ทำให้เกิดโรคมาลาเรียในมนุษย์ โรคนี้มักแพร่กระจายโดยยุง พารามีเซียมสปีชีส์คือโปรโตซัวที่มีลักษณะเป็นเซลล์เดียวและอยู่ในกลุ่มซิลิเอตซึ่งช่วยในการเคลื่อนไหวและจับอาหาร กลุ่มที่ 4 สตามิโนไพรสาหร่ายคอมบุสปีชีส์คือสาหร่ายทะเลที่อยู่ในกลุ่มสาหร่ายน้ำตาล ซึ่งพบได้ในบริเวณชายฝั่งทะเลของหลายประเทศเฉพาะแถบมหาสมุทรแปซิฟิก ไดอะตอม คือสาหร่ายเซลล์เดียวที่มีผนังเซลล์แข็งทำจากซิลิกาซึ่งเป็นแร่ธาตุที่มีความแข็งแรงและโปร่งใส กลุ่มที่ 5 ไรโดไฟตา กาซิลาเดียสปีชีส์คือสาหร่ายสีแดงที่มักพบในน้ำทะเล ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มสาหร่ายที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมอาหารและการผลิตแอคทิแลน กลุ่มที่ 6 สาหร่ายสีเขียว วอลว็อกสปีชีส์คือสาหร่ายเซลล์เดียวที่จัดอยู่ในกลุ่มคลอโรไฟตะ โดยมีลักษณะเป็นกลุ่มของเซลล์หลายเซลล์ที่เชื่อมโยงกันในรูปแบบลูกบอลหรือทรงกลม สาหร่ายไฟสปีชีส์หรือบางครั้งเรียกว่าสาหร่ายไฟแดง เป็นสาหร่ายสีแดง พบในน้ำทะเลซึ่งมีความสำคัญทั้งใหม่ ในแง่ของการเป็นอาหารและอุตสาหกรรม โดยเฉพาะในการผลิตโนริ กลุ่มที่ 7 อะมีโบซัว ไฟซารัมสปีชีส์คือเชื้อราที่ทำให้เกิดโรคพืช ซึ่งสามารถสร้างความเสียหายให้เกิดกับพืชได้หลายชนิด โดยเฉพาะในระบบการเกษตร ดิคทิโอเทเลียมสปีชีส์คือโปรโตซัวที่จัดอยู่ในกลุ่มอะมีโบโซอา ซึ่งมีลักษณะการดำรงชีวิตที่น่าสนใจและมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบชีวิตหลายระยะ โดยเริ่มจากการเป็นอะมีบาเซลล์เดียวที่เคลื่อนไหวได้ จากนั้นรวมตัวกันในรูปแบบของอาณานิคม อะมีบาสปีชีส์คือโปรโตซัวที่มีลักษณะเป็นเซลล์เดียวซึ่งเคลื่อนไหวและจับอาหารโดยใช้ซูโดโพเดียหรือเท้าหลอกเป็นส่วนที่ยื่นออกมาและใช้ในการเคลื่อนที่หรือจับอนุภาคอาหารเช่นแบคทีเรีย โพรทิสต์เป็นยูคาริโอตกลุ่มแรกที่มีวิวัฒนาการมาจากเซลล์โพรคาริโอตเมื่อประมาณ 2,000 ล้านปีที่ผ่านมาและมีวิวัฒนาการต่อมาเรื่อยๆ จนกระทั่งในปัจจุบันโพรทิสต์มีขนาดแตกต่างกันตั้งแต่สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวขนาดเล็กเช่นอะมีบาไปจนถึงสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ขนาดใหญ่ที่มีโครงสร้างซับซ้อนเช่นสาหร่าย ถึงแม้โพรทิสต์ส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวแต่ก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ โดยลักษณะสำคัญมีดังนี้ ส่วนใหญ่เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว ยูนิเซลลูลาร์ แต่บางชนิดมีหลายเซลล์และอยู่รวมเป็นกลุ่มเรียกว่ากลุ่มคอลอนีหรืออาณานิคม หรือกลุ่มสิ่งมีชีวิตเช่นแบคทีเรียหรืออาณานิคมของสัตว์อย่างมดหรือผึ้ง บางชนิดมีเซลล์เหล่านั้นยังไม่พัฒนาต่อไปเป็นเนื้อเยื่ออวัยวะ พบได้ทั่วไปบริเวณที่ชื้นแฉะ แหล่งน้ำจืดและน้ำเค็ม มีรูปแบบการดำรงชีวิตที่หลากหลาย บางชนิดเป็นผู้ผลิตคลอสเซอร์ ในเชิงชีววิทยาสิ่งมีชีวิตผลิตอาหารเองได้ เช่นพืช ด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง บางชนิดเป็นผู้บริโภค คอนซูเมอร์ ในเชิงชีววิทยาผู้บริโภคห่วงโซ่อาหาร เช่น สัตว์ที่กินพืชหรือสัตว์อื่น และบางชนิดเป็นผู้ย่อยสลายอินทรีย์สาร สาร ดีคอมโพส มักใช้ในบริบทที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสลายตัวของสิ่งมีชีวิตหรือวัสดุอินทรีย์โดยจุลินทรีย์ การดำรงชีวิตมีแบบอิสระ ฟรีลิฟวิ่ง อยู่ร่วมกันแบบภาวะพึ่งพากัน มิวชวลิซึม หรือดำรงชีวิตแบบภาวะปรสิต แพราซิติซึม ไม่มีระยะเอ็มบริโอ หมายถึงตัวอ่อน ซึ่งเป็นระยะเริ่มต้นของการพัฒนาสิ่งมีชีวิตหลังจากการปฏิสนธิ ซึ่งจากพืชและสัตว์ บางชนิดสามารถเคลื่อนที่ได้โดยใช้ซิเลีย แฟลเจลลัม เช่น พารามีเซียม ยูกลีนา ที่มีโครงสร้างแตกต่างจากเซลล์โพรคาริโอต หรือบางชนิดใช้เท้าเทียม ซูโดโพเดียม ในการเคลื่อนที่ เช่น อะมีบา มีการสืบพันธุ์ทั้งแบบไม่อาศัยเพศ เช่น การแตกหน่อ บัดดิ้ง การขยายพันธุ์ หรือการสร้างสปอร์ที่พบใน ราเมือก และแบบอาศัยเพศ เช่น การรวมตัวของเซลล์สืบพันธุ์สองชนิดที่พบใน ราเมือก และคอนจูเกชันที่พบในพารามีเซียมและสไปโรไจรา
ไดโพลโมนาดิดาและพาราบาซาลา โพโมนาดิดาและพาราบาซาลา เป็นสองกลุ่มของโปรโตซัวใช้แผนก เอคาวาตาซึ่งมีลักษณะเฉพาะในการเคลื่อนที่และโครงสร้างที่มีเอกลักษณ์ โพโมนาดิดา ลักษณะทั่วไป กลุ่มนี้ประกอบด้วยโปรโตซัวที่มีลักษณะการเคลื่อนที่ที่คล้ายกัน เช่น การเคลื่อนที่ด้วยการขับเคลื่อนผ่านโครงสร้างที่เรียกว่าฟลาเจลลาหรือขนยาวคล้ายขนเส้นเดียว ลักษณะเฉพาะ โปรโตซัวในกลุ่มนี้มักจะมีรูปทรงที่มีความหลากหลาย และสามารถปรับตัวได้ดีในสภาพแวดล้อมต่างๆ ส่วนใหญ่เป็นจุลชีพที่อาศัยอยู่ในน้ำหรือดิน การเคลื่อนที่ พวกมันมีฟลาเจลลาหลายเส้นเพื่อช่วยในการเคลื่อนที่ การปฏิสัมพันธ์กับ สิ่งแวดล้อม ส่วนใหญ่ไม่ก่อให้เกิดโรคในมนุษย์ พาราบาซาลา มีลักษณะทั่วไปคือ กลุ่มนี้ประกอบด้วยโปรโตซัวที่มีการเคลื่อนที่โดยใช้ฟลาเจลลา และบางชนิดมีโครงสร้างที่เรียกว่าพาราบาซาลบอดี้ ซึ่งช่วยในการเคลื่อนที่ ลักษณะเฉพาะ พวกมันมักอาศัยในสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ เช่น และบางชนิดอาจเป็นสาเหตุของโรคในมนุษย์ ซึ่งสามารถทำให้เกิดการติดเชื้อในระบบสืบพันธุ์ การเคลื่อนที่ ใช้ฟลาเจลลาหลายเส้นในการเคลื่อนที่ โดยบางชนิดมีฟลาเจลลาคู่ที่ช่วยในการเคลื่อนที่รอบตัว การปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม บางชนิดเป็นเชื้อโรคในมนุษย์และสัตว์ ทั้งสองกลุ่มนี้มีลักษณะเฉพาะในการเคลื่อนที่และโครงสร้างทางชีววิทยาที่แยกต่างหากจากกลุ่มโปรโตซัวอื่น ไดโพลโมแนน เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตโปรโตซัวเซลล์เดียวในไฟลัม เมตาโมนารา มีลักษณะเด่นคือมี สองนิวเคลียสขนาดเท่ากัน และแฟลเจลลาหลายเส้นที่ใช้ในการเคลื่อนไหว สิ่งมีชีวิตในกลุ่มนี้มักอาศัยในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีออกซิเจน และไม่มีไมโทคอนเดรีย ลักษณะสำคัญของไดโพลโมแนด 1. มีนิวเคลียสสองอันขนาดเท่ากันในแต่ละเซลล์ 2. แฟลเจลลามีหลายเส้น 3. ไม่มีไมโทคอนเดรีย ใช้ไมโตโซมหรือ ออร์แกเนลที่ทำหน้าที่แทน 4. สภาพแวดล้อม มักอาศัยในลำไส้ของสัตว์หรือในสิ่งแวดล้อมที่ปราศจากออกซิเจน ตัวอย่าง เกเดียแลมเบีย โปรโตซัวก่อโรคในมนุษย์ สาเหตุของโรคท้องร่วง สไปโรนิวเคลียส พบในปลาหรือสัตว์น้ำ พาราบาซาลิส เป็นกลุ่มของโปรโตซัวในไฟลัมเมตาโมนาดา เช่นเดียวกันกับไดโพโมนาดิดา สิ่งมีชีวิตในกลุ่มที่มีลักษณะเฉพาะที่สำคัญ ลักษณะเด่นคือ 1. โครงสร้างของเซลล์ มีโครงสร้างพิเศษที่เรียกว่า พาราบัสซอลบอดี้ ซึ่งอยู่ใกล้กับนิวเคลียส และช่วยสนับสนุนการทำงานของแฟลเจลลา 2. ลักษณะการเคลื่อนไหว โดยใช้แฟลเจลลาสำหรับการเคลื่อนไหว และมีโครงสร้างเสริมที่เรียกว่า แอก ซอกสไตล์ ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับเซลล์ 3. การอาศัยอยู่ ส่วนใหญ่เป็นสิ่งมีชีวิตอาศัยหรือปรสิตในลำไส้ของสัตว์ เช่น ปลวกหรือสัตว์มีกระดูกสันหลัง 4. ตัวอย่างสิ่งมีชีวิต ไตรโคโมนัส วีกินแนล
ยูกลีโนซัว เป็นกลุ่มที่มีรูปแบบการดำรงชีวิตค่อนข้างหลากหลาย โดยส่วนใหญ่ดำรงชีวิตแบบอิสระ แต่บางชนิดดำรงชีวิตแบบปรสิต และเคลื่อนที่โดยใช้แฟลเจลลัม ยูกลีนอยด์ เป็นพวกที่มีคลอโรฟิลล์หรือแคโรทีนอยด์ จึงสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ และมีแฟลเจลลัมสองเส้น ช่วยในการเคลื่อนที่เช่น ยูกลีนา สเปชีส์ ซึ่งมีออร์แกเนลสำคัญคือ eye spot ช่วยในการตอบสนองความเข้มของแสง eye spot หรือที่เรียกว่าสเตกมา เป็นโครงสร้างในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวบางชนิด หน้าที่ของ eye spot คือ ตรวจจับแสง photoreception 2. นำทางไปยังแสง phototaxis 3. ควบคุมการตอบสนองต่อแสง โครงสร้างของ eye spot Eye spot ประกอบด้วยเม็ดสี pigment granule ที่ช่วยกรองแสงเพื่อให้สิ่งมีชีวิตรู้ทิศทางแสงได้อย่างแม่นยำมากขึ้น มักพบอยู่ใกล้เฟลเจลลัมหรือบริเวณที่เซลล์สามารถเคลื่อนที่ได้ คิเนโทพลาสติดเป็นพวกที่มีโครงสร้างที่เรียกว่าคิเนโทพลาสติดที่ภายในมีสารพันธุกรรมแบบวงแหวน เช่น ทริพาโนโซมาสเปชีส์ที่ทำให้เกิดโรคเหงาหลับแอฟริกา หรือเรียกว่า African Sleeping Sickness คิเนโทพลาสต์เป็นออร์แกเนลพิเศษที่พบในไมโทคอนเดรียของเซลล์ คิเนโทพลาสติดมีลักษณะเป็นโครงสร้างที่มี DNA เป็นจำนวนมาก เรียกว่า ไดโนโทพลาสต์ DNA ซึ่งจัดเรียงตัวเป็นเครือข่ายที่หนาแน่น ลักษณะสำคัญของคิเนโทพลาสติด 1. เป็นโปรโตซัวปรสิต ส่วนใหญ่ในกลุ่มนี้เป็นปรสิตที่อาศัยอยู่ในสัตว์และมนุษย์ ตัวอย่างเช่น ไทรแพนโทโซมา ก่อให้เกิดแอฟริกันไทรพาโนโซซิสหรือโรคนอนหลับและโรคซากัส ลิชเมเนีย ก่อให้เกิดลิชมาเนียซิส 2. การเคลื่อนที่ด้วยเฟลเจลลัม คิเนโทพลาสติดมีเฟลเจลลัมที่ช่วยในการเคลื่อนที่ จึงจำเป็นสำหรับการเคลื่อนที่ในร่างกายโฮสต์หรือในสิ่งแวดล้อม 3. คิเนโทพลาสต์ DNA มีบทบาทสำคัญในกระบวนการสร้างพลังงานในไมโทคอนเดรีย มีลักษณะเฉพาะ ทำให้นักวิทยาศาสตร์ใช้ในการจำแนกสายพันธุ์ และพัฒนาวิธีการรักษาโรคที่เกิดจากปรสิตในกลุ่มนี้
ลักษณะเด่นของกลุ่มนี้คือมีช่องว่าง หุ้มเซลล์เรียกว่าแอลวีโอไล แฟลเจลเลต ลักษณะเด่นของกลุ่มนี้ แฟลเจลลัมสองเส้น โดยเส้นหนึ่งขดรอบตัว อีกเส้นหนึ่งพาดตามความยาวของลำตัว เป็นโพรทิสต์ที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ บางชนิดมีแผ่นเซลลูโลสประกอบกันคล้ายเกาะ เมื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมเหมาะสม ไดโนแฟลเจลเลตบางชนิดเช่น จิมโนดีเนียม จะสามารถเพิ่มจำนวนได้อย่างรวดเร็ว ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์คลื่นปลาวาฬ ซึ่งทำให้น้ำ แดง ทำให้เกิดสัตว์ ลง เช่น สตาติหรือนอคติลูกา เมื่อเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็วในเวลากลางคืน อาจทำให้เกิดปรากฏการณ์เรืองแสงในทะเลได้ เอพิคอมเพล็กซาเป็นโพรทิสต์ขนาดเล็ก มีรูปร่างกลมหรือยาว ไม่มีโครงสร้างที่ใช้ในการเคลื่อนที่ ยกเว้นเซลล์สืบพันธุ์ มีนิวเคลียสหนึ่งอัน ไม่มีคอนแทรคไทล์แวคิวโอล หายใจและขับถ่ายโดยใช้กระบวนการแพร่ ส่วนใหญ่ดำรงชีวิตเป็นปรสิต มีโครงสร้างที่ใช้ในการเจาะเข้าไปภายในเซลล์โฮสต์ คือ เอพิคอลคอมเพล็กซ์ โพรทิสต์กลุ่มนี้เป็นตัวการสำคัญที่ก่อให้เกิดโรคมาลาเรีย โดยมียุงก้นปล่องเป็นพาหะ ทำให้เกิดมาลาเรียขึ้นสมอง วัฏจักรชีวิตของพลาสโมเดียม พลาสโมเดียมเป็นสกุล เชื้อปรสิตโปรโตซัวชนิดหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคมาลาเรีย ระยะที่หนึ่งยุงจะปล่อยเชื้อมาลาเรียในระยะติดต่อหรือเรียกว่าระยะสโปโรซอยต์จากต่อมน้ำลายเข้าสู่กระแสเลือดของคน 2. สปอโรซอยต์จะเข้าสู่เซลล์ตับและเจริญเติบโตเพิ่มจำนวนแบบไม่อาศัยเพศ ได้เซลล์ลูกในระยะเมโรซอยต์จำนวนมาก 3. เซลล์มอโรซอยต์จะแบ่งตัว เพิ่มจำนวนภายในเม็ดเลือดแดง จนเม็ดเลือดแดงแตก จะเข้าสู่เม็ดเลือดแดงเซลล์ใหม่ทำให้คนที่ติดเชื้อเนี่ยมีอาการไข้ขึ้นหนาวสั่น และ 4. ยุงกัดคนที่ติดเชื้อทำให้ได้รับเชื้อในระยะต้นกำเนิดเซลล์ จากนั้นจะเกิดการปฏิสนธิของเซลล์สืบพันธุ์ได้ เซลล์ในระยะสปอโรซอยต์ ซีลิเอตเป็นกลุ่มโพรทิสต์ที่ใช้ซีเลียในการเคลื่อนที่พบได้ในแหล่งน้ำหรือในแหล่งที่มีความชื้นสูง ถือได้ว่าเป็นพวกที่มีวิวัฒนาการมากที่สุด เซลล์โพรทิสต์ในกลุ่มนี้มีออร์แกเนลที่สำคัญ ช่วยควบคุมสมดุลน้ำในร่างกาย เรียกว่าคอนแทรคไทแวคิวโอล มีโครงสร้างซับซ้อนที่สุด ลักษณะของซีเลียจะมีขนาดสั้นจำนวนมาก การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศจะแบ่งตัวของเซลล์ตามขวาง ส่วนการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศจะเกิดการจับคู่และเปลี่ยนสารพันธุกรรมเรียกว่าคอนจูเกชัน ลักษณะเด่นของกลุ่มนี้คือมีนิวเคลียสสองนิวเคลียสที่ขนาดแตกต่างกัน ตัวอย่างของซิลิเอตคือ พารามิเซียมสปีชีส์ที่มีรูปร่างแตะ และวอร์ติเชลลาสปีชีส์ที่มีรูปร่างคล้ายกระดิ่ง
สตามีโนไฟต์ ผลที่สุกในกลุ่มสตามีโนไฟต์เรียกว่าสาหร่ายหรือแอลจี มีความหลากหลาย 100,000 ชนิด เป็นจำพวกที่สามารถสังเคราะห์ได้ด้วยแสง ลักษณะเด่นบนกลุ่มนี้คือ เซลล์สืบพันธุ์มีเฟลเจลลัมสองเส้น โดยเส้นที่หนึ่งมีขน และเส้นที่อีกเส้นหนึ่งไม่มีขน สาหร่ายสีน้ำตาล เป็นสาหร่ายขนาดใหญ่ที่มีโครงสร้างซับซ้อน เป็นพืชชั้นสูง ส่วนใหญ่พบในทะเล จึงอาจเรียกว่าสาหร่ายทะเล สาหร่ายในกลุ่มนี้มีความสามารถในการสังเคราะห์ด้วยแสง สาหร่ายกลุ่มนี้มีสีน้ำตาลเพราะมีรงควัตถุสีน้ำตาลที่เรียกว่าฟิวโคแซนทีน นอกจากนี้ผนังเซลล์ของสาหร่ายสีน้ำตาลยังมีกรดแอลจินิกที่สามารถนำมาสกัดและใช้ทำอาหารได้ เช่น วุ้น ไอศกรีม ตัวอย่างโพรทิสต์ในกลุ่มนี้ได้แก่เคล เป็นสาหร่ายที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ซึ่งอาจมีความยาว 60 เมตร ซาร์กัสซัม สปีชีส์ ลามินาเรีย สปีชีส์ หรือสาหร่ายคอมบุ พาดินา สปีชีส์ หรือสาหร่ายหูหมู และฟูรัส สปีชีส์ ไดอะตอมเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวในกลุ่มสาหร่ายที่จัดอยู่ในชั้นบอซิกไฟซัม ขออภัยค่ะ มีลักษณะเด่นคือเปลือกแข็งที่ทำจากซิลิกา ซึ่งมีลวดลายสวยงามและซับซ้อน เปลือกนี้เรียกว่าฟัตตูเร โดยเปลือกแบ่งออกเป็นสองส่วนที่สามารถประกอบกันได้คล้ายคลอง ความสำคัญของไดอะตอมนะคะ เป็นผู้ผลิตหลักในระบบนิเวศน้ำ ทำหน้าที่ผลิตออกซิเจนและอาหารสำหรับสิ่งมีชีวิตอื่น เปลือกซิลิกาของไดอะตอมเมื่อตายไปจะสะสมให้ในตะกอนน้ำกลายเป็นดินอะตอม ซึ่งมีการนำมาใช้ในอุตสาหกรรม เช่น การกร่อน การขัด และเป็นสารกำจัดศัตรูพืช โดยไดอะตอมมีความสำคัญต่อระบบนิเวศ และเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งในด้านความซับซ้อนของโครงสร้าง และบทบาทในห่วงโซ่อาหารน้ำ คุณสมบัติของไดอะตอมนะคะ 1. โครงสร้างและรูปร่าง มีหลากหลายรูปร่าง เช่น รูปกลม รูปรี หรือแบบสมมาตรสองข้าง มีลวดลายบนเปลือกที่ช่วยในการระบุชนิด 2. แหล่งที่อยู่อาศัย พบได้ในน้ำจืด น้ำทะเล และน้ำกร่อน เป็นส่วนสำคัญของแพลงก์ตอนพืช ซึ่งเป็นผู้ผลิตหลักในระบบนิเวศน้ำ 3. การสืบพันธุ์ สืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ โดยการแบ่งเซลล์ บางครั้งสามารถสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศได้ เมื่อถึงขนาดที่เล็กลงมาก 4. การสังเคราะห์ด้วยแสง ไดอะตอมมีคลอโรพลาสต์ที่ช่วยในการสังเคราะห์แสง ซึ่งเป็นแหล่งของพลังงาน โรโดโฟตา หรือที่รู้จักกันในชื่อสาหร่ายสีแดง เป็นกลุ่มสาหร่ายเซลล์เดียวและหลายเซลล์ที่มีสีแดง เนื่องจากสารไฟโคอีเริทริน ซึ่งเป็นสารสีแดงที่พบในพลาสติกของพวกมัน ลักษณะทั่วไป สีแดงของสาหร่ายสีแดงเกิดจากสารสีไฟโคอิเริทริน ซึ่งเป็นสารสีแดงที่พบในพลาสติกของพวกมัน แหล่งที่พบส่วนใหญ่พบในทะเล โดยเฉพาะในเขตร้อนและเขตน้ำลึก โครงสร้างมีผนังเซลล์ที่ประกอบด้วยเซลลูโลส และสารเมือกบางชนิดที่มีแคลเซียม อาหารมนุษย์สาหร่ายสีแดงบางชนิด เช่น จีช่าย พอร์ไฟรา ถูกนำมาทำอาหาร เช่น ซูชิ และซุปมิโซะ อุตสาหกรรมสาหร่ายสีแดงบางชนิด เช่น กาลิซาเลีย ถูกใช้ในการผลิตวุ้นและผลิตภัณฑ์อื่น การสืบพันธุ์สาหร่ายสีแดงสืบพันธุ์ทั้งแบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศ โดยการอาศัยเพศ จะมีการสร้างสเปิร์มที่เรียกว่าสเปอร์ ซึ่งจะพัฒนาเป็นสาหร่ายใหม่ ตัวอย่างสาหร่ายสีแดง พอร์ไฟราใช้ทำอาหาร เช่น ซูชิ และซุปมิโอะ กาลิซาเลีย ใช้ในการผลิตวุ้นและผลิตภัณฑ์อื่นๆ
ความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพืชมาก ทั้งในแง่ของโครงสร้างผนังเซลล์ที่เป็นสารประกอบประเภทเซลลูโลส และรงควัตถุภายในโดยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มดังนี้ 1. สาหร่ายสีเขียวกลุ่มโคลโรไฟต์ส่วนมากพบในแหล่งน้ำจืด มีรงควัตถุคล้ายกับพืช คือคลอโรฟิลล์เอ คลอโรฟิลล์บี และแคโรทีนอยด์ สาหร่ายกลุ่มนี้อาจอยู่เป็นเซลล์เดียว เช่น คลอเรลลาสปีชีส์ซึ่งมีโปรตีนสูงนิยมนำมาทำอาหารเสริม หรืออยู่รวมกันเป็นกลุ่ม เช่น เทาน้ำหรือสไปโรไจลาสปีชีส์ วอลวอกสปีชีส์ บางชนิดมีขนาดใหญ่จนสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เช่น สาหร่ายผักกาดทะเล 2. สาหร่ายสีเขียวกลุ่มคาโลไฟต์ที่เชื่อกันว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพืชมากที่สุด เช่น สาหร่ายไฟ หรือคาราสปีชีส์ โดยเซลล์จะเรียงกันคล้ายต้นพืช ภาพแรกนะคะจะเป็นสาหร่ายผักกาดทะเล เป็นสาหร่ายสีเขียว ที่เติบโตจากการยึดเกาะรูปจาน มีรอยหยักเล็กน้อย และฉีกขาดบ่อยครั้ง อาจยาวได้ถึง 18 เมตร หรือมากกว่านั้น แต่โดยทั่วไปจะสั้นกว่ามาก และกว้างได้ถึง 30 เซนติเมตร เยื่อหุ้มเซลล์มีความหนา 2 เซลล์ นุ่มและโปร่งแสง และเติบโตได้โดยการยึดเกาะกับหิน หรือสาหร่ายชนิดอื่น ๆ โดยไม่มีก้านด้วย ยึดเกาะรูปจานขนาดเล็ก รูปภาพที่2นะคะ Volvox species เป็นโครงสร้างกลุ่มสาหร่ายสีเขียวที่โตเต็มวัยแต่ละแห่งการออกแบบเซลล์ตามความต้องการเซลล์ จากเซลล์ประสาทเทคโนโลยี2ประเภทได้แก่เซลล์โซมาติกที่มีแฟลเจลเวลจำนวนมากและเซลล์อย่างเห็นได้ชัดเพียงเล็กน้อย รูปภาพที่3นะคะ สไปโรไจลาสปีชีส์ เป็นสมุนไพรของสาหร่ายที่ สีเขียวที่มีเส้นใยของอันดับซิก เนมาเทลซึ่งตั้งตามชื่อการเรียงตัวของเกลียวคลอโรพลาสต์ลักษณะเฉพาะตัว ค่ะ รูปภาพที่4นะคะ B Chlorella species เป็นสาหร่ายสีเขียวชนิดหนึ่งในหมวดหมู่ของโคโลไฟตามักใช้เป็นอาหารเสริมหรือสารเติมแต่งในอาหารที่มีโปรตีนสูงในญี่ปุ่นค่ะ 5. สาหร่ายไฟหรือคาร่าสปีชีส์ เป็นสาหร่ายสีเขียว ที่ เป็นหลายเซลล์และผิวเผินได้อย่าง พืชได้ถ่ายทอด ขออภัยค่ะ อย่างที่พืชได้ถ่ายทอดโครงสร้างคล้ายลำต้นและคล้ายใบมักจะพบได้ในน้ำจืดที่มักจะมีหินปูนในบางครั้ง อบอุ่นทางตอนเหนือซึ่งเจริญเติบโตต่อเนื่องบนพื้นโคลนและขอบน้ำค่ะ อะมีโบซัวเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีช่วงระยะเวลาหนึ่งหรือตลอดทางวัฏจักรชีวิตแบบอะมีบา มีการเคลื่อนที่แบบอะมีบา movement หรือมีการใช้เท้าเทียม ในการดำรงชีวิตแบ่งออกเป็นสองกลุ่มดังนี้ ไมซีโทซัว มีชื่อเรียกทั่วไปว่าราเมือก สไลม์โม โพรทิสต์ในกลุ่มนี้พบได้ในบริเวณที่ชื้นแฉะ ขอนไม้หรือใบไม้เน่าเปื่อย มีบทบาทเป็นผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ ในระบบนิเวศ แบ่งออกเป็นสองกลุ่มดังนี้ 1. ราเมือกชนิดพลาสโมเดียม พลาสโมเดียมสไลม์โม มีวัฏจักรชีวิตที่แตกต่างกันสองระยะ โดยระยะแรกคือ ระยะพลาสโมเดียม เป็นระยะที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มก้อนของเซลล์เดียวที่มีหลายนิวเคลียส และสามารถเคลื่อนที่ได้โดยการใช้การเคลื่อนที่แบบอะมีบา แต่เมื่อใดที่สภาพแวดล้อมไม่เหมาะสม ราเมือกจะเข้าสู่ระยะที่สอง โดยจะสร้างโครงสร้างที่เรียกว่า fruiting body หรืออับสปอร์ ซึ่งภายในบรรจุสปอร์ที่ทนต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสม และเมื่อสภาพแวดล้อมกลับมาปกติ สปอร์เหล่านี้ก็จะงอกออกมาและเจริญเป็นระยะแรก ตัวอย่างเช่น ไฟซารัม สปีชีส์ที่ทำให้พืชเป็นโรคยืนต้นตาย และสเตโมนิทิสสปีชีส์ วัฏจักรชีวิตของไฟซาลัม ระยะแรกนะคะก็คือการปฏิสนธิ ต่อมาจะเป็นไซโกต และระยะพลาสโมเดียม ต่อมาจะเป็นระยะ fruiting body ซึ่งจะมีการสร้างสปอร์อยู่ข้างในนะคะ ต่อมาก็จะเป็นอับสปอร์ และจะกลายเป็นไมโอซิส ซึ่งก็จะตรงนี้นะคะก็จะเป็นสปอร์ แล้วก็ต่อมาจะเป็นการแตกตัวของสปอร์นะคะ ซึ่งแยกออกเป็น2แบบนะคะ เซลล์แบบแฟลเจลเลตกับเซลล์แบบอะมีบานะคะ ซึ่งแยกไปปฏิสนธิกัน แล้วก็มาเป็นไซโกตตามรูปภาพดังนี้ค่ะ ราเมือกชนิดเซลลูลาร์เป็นกลุ่มที่ดำรงชีวิตแบบอิสระและไม่มีการรวมกลุ่ม แต่เมื่อสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสม ราเมือกชนิดนี้จะมารวมตัวกันเพื่อสร้าง fruiting body โดยภายในบรรจุสปอร์ เมื่อสภาพแวดล้อมเหมาะสม สปอร์จะเจริญเป็นเซลล์แบบอะมีบาอีกครั้ง เช่น ดิกทิโอสเทเลียม ไลโซโพดาเป็นกลุ่มที่มีการเคลื่อนที่และกินอาหารโดยใช้เท้าเทียม ซึ่งส่วนใหญ่ดำรงชีวิตแบบอิสระ เช่น อะมีบา พบมากในน้ำจืดที่เน่าเสีย บางชนิดดำรงชีวิตเป็นปรสิต เช่น เอนทามีบา ซึ่งเป็นตัวการที่ก่อให้เกิดโรคบิด มีในตัวคน รูปภาพทางซ้ายมือนะคะ จะเป็นอะมีบาสปีชีส์ ส่วนรูปภาพทางขวามือจะเป็น เอนทามีบาสปีชีส์ค่ะ การจำแนกโพรทิสต์ออกเป็นกลุ่มตามสายวิวัฒนาการ ดังที่ได้ศึกษามานั้นจะเห็นได้ว่าไม่ได้มีการจัดหมวดหมู่ของโพรทิสต์ไว้ในระดับไฟลัมเนื่องจาก นักวิทยาศาสตร์ยังมีการค้นพบ และสิ่งมีชีวิตในกลุ่มนี้ตลอดเวลาจึงไม่สามารถ ศึกษาลักษณะได้อย่างทั่วถึงค่ะ วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ